ที่พอจะแบ่งปัน เพิ่นว่าปฐมเหตุของการให้บุญคือการเสียสละคือการให้ทาน ทาน คำว่าทานก็ต้องมีสิ่งของมีวัตถุมีเข้าของอย่างน้อยๆต้องมีเข่าละของไม่ออก มาใส่บาตรเตรียม แล้วคนที่แต่งเสียสละให้บุญให้ทาน แสดงว่าจิตใจว่าไม่ธรรมดาเด้ อาตมาเคยบอกเป็นประจำว่าใส่บาตร บ่แม่นคนสิใส่ได้ง่ายๆเด้บอกไม่ออก ถ้าคนบ่มีจิตใจบุญใจกุศลบ่ใส่ง่ายๆเด้ อ่าไม่เสียสละง่ายๆเด้ เห็นบอกไม่ออกคือทางน้ำปี โขกดอกขึ้นมาตั้งลงทานขนมครกถ้าบ่ใจบุญใจกุศลบ่มาง่ายๆเด้ ไม่ออกคือกัน ออกบรรยศาสตร์ไม่ออกบรรสลาบ่แม่นถ้าไม่มีใจบุญใจกุศลคุณธรรมบ่เกิดขึ้น บ่แม่นสิมาได้ง่ายเด้ ไปหาเก็บเห็ดไปหา รับจ้างรับบายเวลามาถือว่ามีประโยชน์เป็นหยังถึงคือ มองเห็นเพราะว่า วัฏฏะสงสารพวกไม่ออก เกิดเป็นคนเพิ่นว่าเกิดเป็นคนนี่ ควรจะทำให้ชีวิตของความเป็นคนให้มันมีค่าบ่แม่นเกิดขึ้นมาล่ะ จากไปบ่มีคุณงามความดีติดต้นติดโคนถ้าเฮายังเชื่อว่า ทำดีได้ดีแม้ว่าผลดีมันอาจจะใช้เวลาส่งผล บางคนเฮ็ดสร้างบ่ออกไม่ออกสิสร้างวัดสร้างว่านี่เถียงกันผิดกันว่าซั่นเด้อ ตัวความดีสิออกดอกออกผลคุณงามความดีมันสิเกิดขึ้น บุคคลเหล่านั้นตายไปหมดล่ะ อ่า บ่เห็นบ่สมัยก่อนที่สร้างถนน ราชดำเนิน เขาประท้วงว่าซั่น ที่สร้างไม่สิมาอยู่กับรัตนเทแลนด์ ทุกวันนี้เป็นยังไง เห็นไหมกว่าความดีจะปรากฏขึ้นบุคคลเหล่านั้นก็ล้มหายตายจากไปแล้วลูกหลานเกิดมาโอ้ยยังมันดีเนาะเขาว่า ยุคนั้นสมัยนั้นอาจจะมองไม่ดีแต่มายุคเฮากว้างขวางดีไปติดต่อการต่องานจอดรถจอดลาสะดวกสบายเห็นบ่ ความดีแม้มันจะส่งผลช้า แต่ว่าชื่อเสียงบอกไม่ออกยังมีคนเห็นอยู่ มื้อนี้เฮามาร่วมกันสร้างคุณงามความดีบอกไม่ออกเด้อใช่ให้พ่อไม่ออกสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ครับ กิน ตัวไหนอ๋อ ใส่บาตรหน่อยหลายได้อหลวงตา ญาติโยมผู้ใดอยากร่วมทำบุญเด้องานพระทานเพลิงศพหลวงพ่อ เจ้าคุณรอง อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเมรุวัดพระสรีวิง ไฟสลายด่างก็จะเล่นพรใส่บาตรน้ำบาตรหลวงพ่อพระครูสรีศิลวัฒน์ มากบังน้อยบังว่าเป็นยังดอกพอกไม่ออกถือว่าเขามีส่วน อ่าเมื่อสี่กันเพิ่นมีจิตอยู่เพิ่นมาเบิ่งก่อน มันจะมารวมรับบิณฑบาตพร้อม อ่าอยากจะร่วมทำบุญกันเจริญพร ใส่ไป ตามกำลังที่เจ้าของมีนะ อ่าเนี่ยก็ต้องล้างพระด้วยนะเจ้า อ่า อ่ามื้อนี้ อนุโมทนาบุญกับพวกเมียวบันยังสาบันน้องไผ่ บันน้องหิ่งซาลาเนี่ยพี่น้องทางบันน้องนกคอ อ่าบันเปื่อยแน่บันโคกเลาะเมืองไม้หีบทองมาร่วมตั้งโรงทาน กาแฟน้ำดื่มตลอด ตลอดงานเลยพวกไม่ออก อ่าตั้งจิตดีๆเด้อเขาของข้าพเจ้าเขาดังดอกบัว ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวจิตใจจำนงตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แก้วจากบ่วงมาร อ่าโดยการให้ท่านขอให้ได้พบได้พอศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทินใส่บาตร ตั้งจิตดีๆที่อาตมาว่าละพุทเทระทานังสุมโน ก่อนจะให้ก็มีจิตใจดีๆพระทางจิตตะภาษาอังกฤษ ขณะให้เฮากับจิตใจเหลื่อมใสศรัทธาพระรัตนตรัย ฉันให้ไปแล้วก็ไม่ได้เกิดการสงสารโอ้ยกูเสียดายขวดกูเสียดายขวดอะไรกูเลยมีเงินค่ากับบัตร
โอ้เศร้าก็ทายขี้ร้ายโพดว่ามันข่อยเมาเหล้าบ่ส่วง
มันเป็นจังซั่นเด้ ทัตตวาอัตมโนโหติฉันให้ไปแล้วบริจาคไปแล้วเสียสละไปแล้ว ก็มีจิตใจร่าเริง อิ่มอกอิ่มใจในบุญในกุศล อันนี้อ่อนซ้อนน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องทางวัดยังสา อนุโมทนาบุญเด้อกับผู้แดงว่าเอาน้ำมาให้คนนี้กินเมืองยังไม่เที่ยง เอา เอาครัวเอาแตงมาเข้าโรงครัว ทางพี่น้องขอก็เอาของเอาเสบียงมาให้ เสียสละคนละอย่างละสิ่งเพื่อเป็นการให้ทาน นี่ขอบุญขอกุศลจงเกิดมีขึ้นดีขึ้นเพิ่มขึ้น พี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลขอบคุณท่านนายกอนุโมทนาบุญ เป็นให้และเป็นแทนกัน นายก ดี สจ พ่อจอจัดการไปสอบหน่อย พ่อจอจะจัดการเลย ว่าที่ผู้สมัคร มาถึงเป็นสส สจพี่น้อง ทางเขตอำเภอเรือพี่น้องเพิ่นมา การติดต่อที่มีความสะดวกใจญาติโยมเพิ่นมา ร่วมปฏิบัติธรรม อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ปกครองอุดมสัน เนาะวันนี้พาหลานสาวของหลานชายมาใส่บาตร อ่าบ่ได้เห็นเด็กน้อยใส่ชุดขาวดำ อ่าพี่น้องพาวันนี้ก็พาหลานมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย
มันไปยิ้มใส่กล่องเฉย
อ่าติดขัดขัดข้องขอบุญกุศล อ่าจงเกิดขึ้นมีขึ้นเด้อญาติโยมสู่ผู้สู่คน อ่าวันแรกๆสนามจิตสนามใจมัน มาก มากเกินประมาณบริโภคพี่น้อง อนุโมทนาบุญนำพี่น้องชาวบ้านบ้านแม่ อ่าบ้านหน้าบ้าน ถ้า มีความสุขบุญกุศล
โอ้ย
ถ่ายคลิปบ่เกี่ยวกัน <coughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป <coughs> บรรยากาศครับวันแรกครับผม
ความรักที่ใจ
เอ้า
รถ
<laughs>
ความถูกต้องถูกใจกันหน่อย วันนี้เป็นใจบุญ เป็นวัน ใจบุญ
<laughs>
เดี๋ยวใส่บาตรก่อนครับ เอาเตอร์เตอร์เอาเงินใส่บาตรหน่อยนะ นี่ ใส่บาตรนะใส่บาตรนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอยู่นี่ ใส่บาตรนะ
<laughs>
เออกระดำปานนั้นละเจ้าดำปานนี้โคตรเดียว
เอาเห็นโซเลยังกันสมัคร
น้องปันไหม
ยัง
อุ้ยเนี่ยเอาเบิดระบาด น้องแย่งเอาอะลูก จับมาที่ละลูก โอ้ยว่าอะไรมันขัดคอจับจับ
แดดตากแดดดีเนาะมันบ่ มันหนาวมันบ่
เอ้า ขออนุญาตบ่คัก <laughs> อิหยังล่ะ <laughs> เอ้ย เขาว่าไม่อีหยัง <coughs> ทีมงานบ่ <coughs> เอ้า <laughs> คือวางสารบัดนี้ <coughs> บรรยากาศครับ <coughs> เว้าหัวม่วนหัวหยอกม่วนไปเลยเนาะ <coughs> อิหยังล่ะ <laughs>
บ่ายนี่แล้ว สันแล้วแล้วมาเลี้ยงน้อง
น้องหยังล่ะ น้องหยัง
น้องพึ่งกันเลย
บ่ <laughs>
ว่าน้อง
บรรยากาศครับ วันนี้วันแรกครับผม
ยิ้มใจก่อน
โอ้ย ถ่ายคลิปครับบ่ได้ถ่ายรูป <coughs> พญย้อยพญย้อย โอ้มื้อนี้เฮ็ดงานดีแท้วะโอ้
แม่นบ่ข้อยเฮ็ดงานอยู่บ่
เอ้ ยทำงานดีนะวันเนี้ย <laughs>
มาวัดอำนาจหาคน
อ๋อ
นี่ยังล่ะคือมาถิ่มไว้